โอ้ไม่ไหวเป็นไข้ โอ้ เป็นไข้ไม่ไหว สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะยินดีที่เราอยู่ในช่องของ The Highlands ค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox เช่นเคยวู้ฮู้ <coughs> ซึ่งวันนี้จะมาเล่น Roblox แบบอย่ากดปุ่มนะจ๊ะ เหมือนเดิมเลย ฮะเสร็จสิ้น เสร็จสิ้นหลักสูตร ไป เสร็จสิ้นหลักสูตร ที่มันนี่ โอ้ย อีกแล้ว มันก็เหลือไปอย่างเดียวที่ไม่ได้ซื้อแล้วคูสีเนี่ยเป็นสามพันห้าร้อยเลยแบบ สามพันห้าร้อยบาททำไมแพงขนาดนั้นวะ กด ไปตรงกลาง ระวังระวัง เพื่อนตายไปแล้วอะ <coughs> กด อุ้ยตายเดี๋ยวนี้เลยไม่ชอบหัวใหญ่ ไม่ชอบหัวใหญ่ต้องต้องตาย ตามทั่วอุ้ยมีกระโดดสูงอยู่ อึ๊บ เฮ อุ้ยรอดรอดเห็นไหมมันง่าย เอ้า สองคนรอด มีอยู่สองคนที่รอดเพื่อนตายหมดเลย น้ำท่วม น้ำท่วมที่เกิดจากสึนามิค่ะทุกคนสึนามิอ่ะ มันเกิดมันมันเป็นระเบิดวิ่ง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  อ่ะ ไอโต้เข้ามาเหรอ อ้าว ทุกคนที่ขอไปกับโต้ขอไปโต้เข้ามาตอนแรกวันนี้จะเล่นกับโต้เลยเนี่ยไปโต้ไปถูกกินเออนั่งสิโต้ ปิดพัดลมก่อนนะปิดพัดลมก่อน
ปิดทำไม
มันรอมันไม่ไม่พี่โนถ่ายคลิปอยู่เนี่ยมัน เอ้าทำไมโต้ได้ไปอ่ะทำไมไม่ได้ไป โต้เดี๋ยวนะฟังไอแล้วกันนี่โต้น้อยน้อยสืบไออยู่ โอ้ยนอนอยู่นู่นน่ะ
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนทำไอตายอะ
เปล่า
เพื่อนทำไอตายอะ
โอ้ยเสียใจด้วย
ไปซื้อของไหนได้บ้างเนี่ยเว้ย
มันซื้อของได้
ก็อยากซื้อความเร็วอะ
ความเร็วประมาณห้าร้อยเอเลี่ยน
ไม่เชื่อเหรอเอเลี่ยนไม่มีจริงเดี๋ยวเราขึ้นไปเลย
มาเราเราขึ้นไปด้วย
อยากบอกแล้วว่าพวกเราจะได้เป็นเอเลี่ยนอะ
อ่ะ
มันไม่เหมือนแบบกดปุ่มอันนั้นอะ
กดปุ่มกดปุ่มตีตรงกลาง ลงไป
แล้วไง
เอาไม่รอด
ไม่ใช่ตกลงมาตาย
ไม่มันไม่มากกว่าเรามันมีแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ไอ้รอดได้นะแต่ไอ้ไม่รู้ว่ามันมีอะไร
เอเลี่ยนอีกแล้วทำไมได้แต่เอเลี่ยนเป็นอะไรมากปะ
ไม่ตาย
โต้เราบอกขึ้นไปแล้วอะ
บ๊ายบาย
แล้วเราก็ตายไปแล้ว
ไม่ตายเลย
การยิงเลเซอร์อุ้ยโต๊ะระวังระวังเลเซอร์เลเซอร์
ไอ้แบบเก่งนะไม่ได้ชีวิตจริงนะแบบเก่งอยู่ อัปเปอร์จัมป์อัปเปอร์จัมป์
การยิงเลเซอร์ โต้มีเลเซอร์ยิงด้วยเหรอใช่ไหม
เออเออ
เลเซอร์ยิง การเดินป่าที่อันตราย
ก็ว่าอยู่ทำไมไม่ได้ตังค์
เอามันก็โดดไม่โดนอีกแล้ว
ไม่
โอ้ย
เพื่อนมาขโมยตังค์ไปหมดเลยสมน้ำหน้า
ตายเอาแล้วก็ตายไปด้วย อ่ะเราไม่ต้องแต่แค่ลงผูกอ่ะ
มันคืออะไร
ไม่รู้
ไอ้เห็นเมื่อคนใช้นี้โคตรวิ่งเลย ผมไปนอนข้างหน้ากันข้างหน้า
โอเคข้างล่าง โต้ไปซื้อทำไมโลไปโต้ทำไม Robux อ่ะ ไปเติม Robux ทำไม
ไปเติม
เอาโต้เอา ลืมไปว่าน้ำท่วม
มันก็เดินขึ้นอยู่ดีอ่ะแล้วน้ำมันท่วมอย่างเร็วอ่ะ ไม่ควรไม่ได้ใส่ชุดมาด้วย
มันชื่อว่าเบคอนใช่ไหม
เนี่ย
โต้โอ้นี่มันเอากระโดด
ไอ้เหมน้อยหัวโล้น ไอ้เหมน้อยหัวโล้น
อุ้ยโต้ เช็คเช็คเช็ค เอา
เออ
โอ้ย อีกแล้ว
กู
โต้ระวังระวังโอ้ย
เอ้ย ไอ้
มันฆ่าไปเรื่อยๆแล้วน่ะ โอ้ยแล้วจะรอดยังไงเนี่ย
อู้ได้สุกรอดสักที
ปีนบันได
ปีดไปเลยเว้ย เอ๊ะ เพื่อนเริ่มเลยนะ
เอ้าน้อยเวลลงไปข้างล่างอะลงไปตายแล้วอะ ตัวน้อยเห็นเวลลงไปตายอะ
อ๋อ แล้วถ้าสามารถมีคนผลักตกได้ละวิ่งตัวระบาดจากสี
มันฝนตกแต่จริงแล้วมันคือแซนด์วิชใช่ไหมแซนด์วิช
แซนด์วิชเอ้ยอยากกินแซนด์วิชอะ
มันตายแล้วก็กินแซนด์วิชเข้าไปอ่ะ โอ๊ย
พวกแกใช่พวกแกเก็บไปได้ไงก็ไม่รู้ หัวไอตัวไอ้แตกเยอะแล้วก็เก็บไว้
กระโหลกสีเขียวต้องกระโหลกสีเขียว
ที่เหลือ
ไม่ใช่สีแดง ไอ้โป้เกือบแล้วน่ะ
โอเคในจังหวะเราไม่ได้กระโดดดิ
เกือบตายแล้ว
ไป
เอาโต้อันนี้อันนี้เอาชีวิตเจ้าแต่ห้องหลัง มันมีฆาตกรอยู่นะ
รู้แล้ว
ระวังตายด้วย
แต่เราเคย
มันมีฆาตกรอยู่แล้วโต้อยู่ไหนอะ
เอาเราไปที่
อยู่ไหน
เราจะไปที่
อุ้ยโต้ฆาตกรมาให้นอนตายนอนแล้วอะ โต้อายุไหนอะ
เราจะไปเอ้ย
เอ้ย
เราจะไปตรงที่มีสีเขียว
โอเค
สีเขียวจะเป็นทางออกก็ได้
ไม่มันบอกว่าเอาตัวรอดไม่ใช่เอาไม่ไม่ใช่เอาหาทางออกมันไม่ได้หาทางออกมันเอาตัวรอด
ไป
โอ้ย
โจดีแล้วที่กูเล่น ที่กูเล่นแบบเล็บบอทเป็นอ่ะ
อีกแล้ว
ไม่เคยเล่นแบบเล็บบอท
ข้าแต่กูเป็นอะไรมั่งปะ
เคยเล่นแบบเล็บบอท
บาย ฮึบ โต้อยู่ไหนอ่ะ โต้อยู่ไหนโอ้นี่ไง
โอเคเชิญฉันมาอยู่สถานที่อยู่ในเกม
แต่พี่ไม่เชิญทำไมเลยอ่ะอย่าเชิญเอาเอ้า
เลย
ใครทำให้น้อยตกอ่ะ เมื่อกี้น้อยมือน้อยเราก็ตก
เอ้ยเอ้ย ไม่อยากตาย มันต้องกระโดด
มาให้เราไฟแล้วกันว่าจะรอดไหม แต่ป่าที่อันตรายคือตอนนี้โต้กำลังจะมาค่ะทุกคนแต่ว่าตอนนี้โต้ออกจากแบบเพราะว่าโต้มันเกมบั๊กอะเกมบั๊กค่ะทุกคนโต้ขี้เลื่อนโต้ไม่ได้ไปอ่ะ มันได้ขี้เลื่อน บาย อุ้ยอย่าทำฉันนะเนี่ย ไปต้องแซงเพื่อนต้องแซงเพื่อน เอ้า รถคว่ำเลยเพราะมึงคนเดียวทำรถกูคว่ำ
ไม่เราพูดคำหยาบทำไม
รถคว่ำ โต้สุนัขเต้นรำ
อย่า
สุนัขเต้นรำ การเดินป่าที่อันตรายไป
โอ้ไม่เห็นอันตรายเลยไม่เชื่อก็ลองดูเห็นไหม
ปึ๊บ
ไอ้เราให้เพื่อนๆไปก่อน
เอ้าตายได้ไงอะ
ไอ้เราให้เพื่อนๆไปก่อนเลยไอ้ตายไม่ได้อะ
ไปเรียกการินยิสู้หัดคน อยู่บนนี้น่าจะรอดเอาไอ้ตายอ่ะ
เออ
<coughs> ว่าแล้วไอ้หายไปไหนตายนี่เอง
ฮึฮึ
ตีตรงกลาง
แทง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 
อะ ฮ่ารอดได้ไงอ่ะโต้แต่ว่า แต่ว่าพัดแต่ว่าคราวที่เราที่น้อยรอดนะ อุ้ยโต้ระวัง ตายแล้วกระโดดเร็วอย่างรวดเร็ว โอ้ยอีกแล้ว
เป็น
ตายแล้วเพราะมึงคนเดียวเนี่ยอยู่บนจานอยู่บนจาน
แต่ว่าแค่แค่อยู่นั่นมันก็ไม่โดนอะไรนะ
เอ้าแล้วก็โดดสูงได้ไงอ่ะ
จริงๆแค่อยู่ตรงกลางจะไม่โดนอะไรนะ
ต้น
เนี่ย
โอ้ย
ถ้าอยู่ตรงกลางจะโดนอะไรเลย
โอ้ย อีกแล้วนะ
ก็ต้องแค่โดนนิดเดียวเองโดนนิดเดียวก็รอดแหละ
เป็นอะไรมากปะ ไอ้นี่ มันเป็นอะไรมากปะ
เห็นไหม เลือดนิดเดียวก็รอดแหละ
ใครกระโดดสูงอ่ะ <coughs> มีคนกระโดดสูงไปถึงนู่นเลย
โอ้ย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 
โต้สินะ
ไอ้เกือบตาย
โต้เราคนเดียวอ่ะ
อะ
ออกไป สุนัขเต้นรำอีกแล้วเอาแต่สุนัขเต้นรำเป็นทำไมมากปะ เอา ทำกูตายอีกแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยไปน่ากลัวไปน่ากลัว อ้าวพี่น้องอยู่ฝั่งนี้คนเดียวเลย ขี้เลื่อนอีกแล้ว
เอาไปสิ
ไปขี้เลื่อน ขับรถดิโต้ขับรถขับรถ โต้เดินไปคนแรกด้วย พี่น้องไปคนที่สองอ่ะ มองหนีหนีมองหนีแซงกูน่ะ
เออ
โอ๊ย เป็นแบบนี้อีกแล้วเป็นอะไรมากปะ
ทำไมมันชอบเล่นกับแมปเนี่ย เชี่ย เฮ้ยอย่าผลักไอ้ อะ ไม่ได้กำลังผลักไอ้อะให้ไอ้ตาย
ไอ้น้องไอรอดนะโอ้ยกูไม่รอดแล้ว
ผิดกัน
รอดโต้รอดได้ไงอ่ะ
ไอ้เกือบรอดแล้วอ่ะ แค่สองคนเอง
เออรอดที่น้องกับไออ่ะเอ้ย ตายไปซะเพื่อนเพราะมึงคนเดียวมึงมึงไม่หลบเนี่ย สิทธิ์สิ้นหลักสูตร <coughs> อึบ กระโดด
เอ้ยเมื่อกี้ตายเลย
ไป
ตาย
เอา ตายได้ไงอ่ะ
ไอ้ก็โดนเหมือนกัน
เมื่อกี้มันโดนตรงกลางมันตายได้ยังไง
อ๋อรู้แล้ว โรบอทมันห้ามอยู่ทั้งตัวหรือเปล่าไม่รู้ถ้าตอนถ้าถ้าเอาเผื่อเอาแขนไปโยนสีแดงมันก็ตายเลย
อันนี้อีกแล้วเอาชีวิตรอดจากห้องหลัง ไอ้ตัวตัวเห็นตัวนั้นอยู่ดูหนีสิ
เอ้ย บอทเน็ตบอท
มีหนีหนี
เน็ตบอทเน็ตบอทอะไรลืมชื่อมาแล้ว
ไปดีไปดิ ไปเร็วๆสิ มันต้องเอาชีวิตรอดจากห้องหลัง
ไอ้รู้แล้ว
อะไร
อยู่นิ่งๆทั้งเกมมันก็รอดแหละ ก็แค่อยู่นิ่งๆมันไม่มีตัวอะไรมาแล้วแล้วเดินทำไมวะ อ่าซื้อของได้แล้ว
อืม ไอ้โต้ทำไมกระโดดสูงนะไอ้นั่นก็ได้เหมือนกันเนี่ยนั่นก็ได้เหมือนกัน
ไอ้ก็โดนซื้อขวดได้ใช่ไหม
โต้ในเดียวเนาะซื้อได้น้องอยากได้แบบสีเหลืองสีเหลืองมันวิ่งไวกว่าอีกใช่ไหม
อืมไอ้
<coughs> ตาย อีกแล้ว
แต่น้อยตามมันก็เยอะนะ
โอ้ย
แต่น้อยตาก็ไม่เยอะเนาะ ไม่ตามันเยอะจัง
ต้องโมโหจริงๆแล้ว
อ้าอ้า
เป็นอะไรมากปะ <coughs> โต้อยู่ไหน เอานี่ไงนี่ไง
ไอ้ผม เอ้ยเอ้ย เอามาตายเอาคู่อ่ะไม่เชื่อก็ลองดูเห็นไหม
โอ้ย มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ไอ้ผมที่ไหนเนี่ย
มาทางตันอีกแล้วทางตันอีกแล้ว ทำไงดีอ่ะ ไม่มีที่หลบอ่ะ
อะไรอ่ะโคชีมัน
ไอ้โต้มันตายน้อยมาแล้วอ่ะตัวนั้นอ่ะ
ไอ้ผมมาจุดเดิม
มันตามเราแล้วว่าเอ้ยใครอะ ไอ้เพื่อนตายไปเลย ไม่รอดแน่เลยตัวเราเนี่ย
เออไงไอ้ก็ไม่รอดเหมือนกัน
เอ้าแล้วก็เจอไอ้แล้วแล้วก็แล้วก็ดูตบแมป
อ้าวไม่น่าไปเลย
ไม่ไม่นะ อ้าวเราเพื่อนอยู่คนนอกเราเพื่อนโดนดูดได้ไง ไอ้เบ
เออ เอาตายเลยเห็นไหมดูคนเดียวหมอบก็เล่นหมอบเล่นหมอบก็ลงไปเร็วๆนะเดี๋ยวมันตาย
กระโดด เอ้ยเกือบตาย
โอ้ยโต้เกือบตายแล้ว
แล้วเก่งเลยไม่ได้เก่งแล้วว่ะ
น้ำท่วมโต้ไปกระโดดสูงไม่ใช่หรอกเขาขี้โกงนี่
เอ้ย ไอ้กระโดดสูงไหมเธอ
เนี่ยก็รอดแล้วเหรอ ว้ายอุ้ยโต้ถึงพอดีเลยเอาเพื่อนก็รอดรอดสามคนเลยอะใช่ไหม
ก็เก็บตังค์ เก็บตังค์เรื่อยยังไงก็ต้องเก็บตังค์
<laughs> นานแล้วก็ตายไปด้วย
แล้วเหมือนมันวิ่ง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 อุ้ยโต้
อะตู้กูตายไปแล้ว
ไอ้โต้ดูบนระเบิดมันไม่ตาย
เอ้ย
โอ้ยดีเฟกเอาตายได้ไงอะ
แก
ห่วยอะ
ไอ้ต้องโกรธมาก็ต้องรู้บนนี้เลยเลยเลยมันต้องเออ
เออ
ไม่ทันแล้ว
ไอ้เกือบแล้ว
แล้วโดนผูดไปเลยอะ
ไอ้เกือบโดนไอ้เกือบกดปุ่มแล้วเออ
เอาน้อยตายแล้วสวยน้อยไปวิ่งไปนู่นเลยอะ ไอ้นี่ขึ้นไปมอเตอร์มีการขี้โกงอยู่กระโดดสูงอะ
เอ้ย
โต้ตรงนี้ตรงนี้มันข้ามได้แต่ตรงกระโดดตรงเนี้ย
แต่มันก็ต้องเก็บตังค์
มันก็ตายอยู่ดีสิโต้เร็วๆรอดละ
เราอดเก็บ ถ้าสามารถลงได้พูดดีไม่ใช่ตลอดเลย
เนี่ยแล้วก็โดดสูงได้ โอ๊ย อีกแล้วนะ ไม่อะไรมากปะ ไปกระโดดเร็ว ไม่กระโดดสูงก็ขี้โกงอะดิเพราะมันไม่กระโดดโต้ตายได้ไงอะ
เอ้ย เอ้ย เมื่อกี้หัวไอ้มันกระเด็นโคตรเมื่อกี้หัวผมกระเด็นไปนอกโลกเลยอะ หัวกระเด็นไปนอกโลกเลย
ยังไม่เห็นหรอกเพราะว่าน้องไม่ได้ดู พี่น้องไม่เอาอ่ะมันจะโดดไม่สูงอ่ะโอ้ย
ทำไงดีทำไงดี
ไอ้โต้มาเสียงเบาไปป่ะน่ะ พอดังๆนี้เสียงมันเบาไปอ่ะ กระโดดบนสีเขียว
เอ้คุณแนวไม่ใช่เหรอไอ้ตายนี่ไง
มันกำลังฝนตกมันกำลังฝนตก
ตกไปที่อะไรมันดู
มันคือแซนด์วิชอะแซนด์วิช
หัวก็เลยไปนอกโลกอย่างเงี้ย
เนี่ยตรงนี้น้อยลืม
นั่นไงนั่นไงแซน
เอ้า ตายได้ไงอะ
เพราะคนตายเพราะแซนด์วิช
อุ้ยโต้นี่ไม่ขี้โกงอันนี้มันก็โดดมันก็โดดแรงนะ
อุ้ย โคตรเร็ว
มันมันเร็วแต่มันแต่มันกระโดดสูงไปด้วยอ่ะ
เมื่อกี้อย่างเร็วอ่ะ เร็วเกินตกเลย
เร็วไปปะ โอ้ยรอดโอ้ เรากระโดดไปดูว่าสีจะถึงไหม
ไม่ถึงอ่ะ
โอ้ยไม่ถึงเลย
นั่นไงว่าแล้ว ว่าแล้วต้องไม่ถึง
เอาแล้วเพิ่งมาก็ตายอีกแล้ว
อะไรวะ
มันมาตายไม่ให้เราเดินเร็วหรือเปล่าไม่ให้เราเดินเร็วการเดินป่าที่อันตราย ปึ๊บปึ๊บ เกือบตายไปแล้ว ระวัง ไอ้โต้รอดด้วยกันเลยเนาะรอดด้วยกัน
ลาก่อนเพื่อน
เอาเพื่อนก็รอด
เฮ้ยเฮ้ยผักเพื่อนตรงเมเบล ผัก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 ไม่ได้
มันดันไม่ได้หรอก อย่าถูกจับโต้นี่ไม่ได้โกงอยู่นะ
ทำไม
กระโดดสูงไง ไม่มันอ่ะไม่ไม่อันนี้ไม่นึกถึง ไป อุ้ย จบคลิปแม่งเลยนี่ โอเคไปต่อเลย อยู่บนจานอีกแล้วบนจานจาน มันต้องผ่านบ้างนะถ้าไม่ผ่านนะโมโหจริงด้วย โต้เกือบตกกันอ่ะ
มันตกหรอมั้ง
เอา ถูกอีกแล้วอะ <coughs> ไม่เป็นไรหรอกตายถือว่าก็เป็นยังดีอยู่
เพราะว่าอะไร เออว่ะตายก็ได้มันต้องเล่นไง
แบ่งขนมไว้กินด้วยดิทำไมต้องกินคนเดียวด้วยอะขนม อืมอร่อยมากเลยอะขนมคุกกี้ อย่าเดินป่าที่อันตรายเพราะต่อไป
อันตรายหรอมั้ง มันขี้เกียจไปอ่ะ
ที่ต่อไปก็ไม่ต้องไปสิ โอ้ตายแล้วศพก็ขึ้นไปข้างบนเลย
แล้วมันหนึ่งอ่ะ
อ่ะโต้ก็ขึ้นไปข้างบนเหมือนกัน ไปไปต่อ โต้เป็นคนไหน
ไม่
เฮ้ยน้องได้เก็บตังค์ด้วย โอเคเรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว ลงไป กด สีเขียว ไม่ต้องอยู่ตรงปุ่มก็ได้ตรงปุ่มก็รอดเหมือนกัน อุ้ยคุกกี้หล่น มอบ
ไม่ทำอะไรเลย
ตรงนี้มันต้องไม่เดินแล้วถ้าตายอ่ะ โต๊ะถูกกินถูกกิน ถูส้วมถูส้วม
แล้วก็ตาย มึงคนเดียวทำให้กูตาย เป็นไรบ้างปะ
ก็เป็นไงบ้างคะจากที่เราได้ไม่ได้เกม Roblox คลิปหน้าทำไมต่อเธอค่ะบ๊ายบายวิวไป